เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ มาเดินงานนี้กันหรือยัง งานของดีชายแดนใต้โอท็อปทั่วไทย งานเนี้ยจัดอยู่ในโดมแอร์ทุ่งศรีเมือง
ภายในงานมีสินค้าโอท็อปจากหลากหลายพื้นที่เยอะเลย อยากได้อะไรต้องมาลองดูกันนะ เพราะว่าของเขาเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของใช้หรือว่าเครื่องประดับ
แต่บอกเลยงานเนี้ยกล้วยไม่ได้มาซื้อของ แต่กล้วยจะมาหาของกิน
งานเนี้ยมีจัดทุกปี แต่บูธแรกที่กูจะต้องเดินหาก็คือบูธขายไก่กอและร้านนี้เลย ได้ของที่ต้องการแล้วทีนี้พามาดูร้านอื่นกันบ้างดีกว่า ทอดมันปลาหมึกร้านเนี้ยอร่อยมาก ของทะเลแห้งก็มีให้เลือกหลายร้านเลย อีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อของภาคใต้ไม่มีใครไม่รู้จักกับชาชักก็ต้องจัดสักหน่อย เดินไปเดินมาเจอของโปรดอีกแล้วข้าวหลามหนองมนที่อุดรน่ะไม่มีขายถ้าไม่ได้จัดบูธเนี่ยก็ไม่ได้กินนะใครไปเดินช่วง5โมงเย็นเขามีจัดช่วงนาทีทองด้วยนะ ทุกอย่างเอามาตั้งโต๊ะขาย 100 บาท งานมีถึงวันที่ 30 นี้นะทุกคน ใครไม่อยากพลาดของดีของอร่อยก็รีบไปนะ